อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ก็ สวัสดีจังเกวะทุกคนนะครับที่กำลังดูช่อง UPPAYONG นะครับวันนี้ UPPAYONG ก็เพิ่งเสร็จจากการอ่านหนังสือนะครับก็แบบเกิดคอนเทนต์ดีๆนะครับก็คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นคอนเทนต์แกล้งเพื่อนอีกแล้วนะครับก็นานแล้วจากที่เราห่างหายนะครับก็คลิปล่าสุดนะครับก็จะเป็นคลิปที่เราโทรแกล้งเพื่อนว่าขอขอยืมเงินแต่งงานนะครับแต่วันนี้จะแบบ advance ไปอีกอีกขั้นหนึ่งก็คือเราจะมีอุปกรณ์ก็คือมีแป้งมีอะไรในการลงโทษนะครับเกมของของวันนี้ก็จะเป็นเกมที่แบบว่ายูทูบเบอร์คนนี้คือใครเราจะบอกคุณสมบัติ ถึงสามข้อนะครับให้แบบเพื่อนของเราได้รู้ว่าคุณสมบัติอันนี้คือคือแบบยูทูบเบอร์คนไหน ถ้าเขาตอบถูกนะครับเราก็จะเป็นคนที่โดนแป้งเองนะครับแต่ถ้าเขาแบบเพื่อนของเราแบบตอบผิดไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์คนนี้คือใคร นะครับ คนคนนั้นก็จะโดนแป้งนะครับแต่ยูทูบเบอร์ที่เราคัดสรรวันนี้นะครับก็จะเป็นยูทูบเบอร์ สามจังหวัดนะครับแถวบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะโทรหาเพื่อนเรานะครับ อ่าและตอนนี้นะครับเพื่อนของเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคนนี้ก็เคยออกคลิปของ UPPAYONG นะครับเมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับแนะนำตัวอีกครั้งนะครับว่าชื่ออะไรนะครับ
โอ้ ชื่อเลยเหรอ
<laughs> บอกบอกชื่อให้แบบ
อ่า ชื่อ เอาชื่อสั้นหรือว่าชื่อยาวดี
ชื่อสั้นก็ได้ชื่อเล่น
ชื่อเล่นใช่ไหมชื่อเล่นก็ชื่อว่าบางคนก็อาจจะรู้จักแหละมั้ง
เนาะเออเคยดูคลิป
อ่าบางคนก็
UPPAYONG มันแล้ว
อาจจะ โอ้ยแค่คลิปเดียว ใครบ้างว่าจะรู้จักนะไม่มีหรอกฝากฝากฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่อง UPPAYONG ด้วยนะครับ
อ่า ฝากติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ เผื่อเผื่อเขามีมีมีผู้สนับสนุนเข้ามา
ได้นะครับขอบคุณ
อ่าจะได้มีคลิปดีๆ มาให้ดูอีก
อ่าใช่นะครับครับ ก็นะครับยูทูบเบอร์อาจจะเกริ่นก่อนว่ายูทูบเบอร์ที่ผมนำมาวันนี้ก็จะเป็นยูทูบเบอร์แถวบ้านเรานะ แบบ
แถวแถวสามสามจังหวัดนี้ปกติก็ดูตลอดนะ
แถวสามจังหวัด ใช่ อ่าดูตลอดใช่ไหม
แต่แต่แต่อาจจะ
อาจจะผิดมากแหละ ก็นะครับยูทูบเบอร์คนแรกนะครับคนนี้เลยนะครับ คุณสมบัติของเขาก็จะเป็นหนึ่งนะครับชอบเที่ยวต่างประเทศ คุณสมบัติข้อแรกเนี่ยคุณคุณแบบนึกถึงใครบ้าง
ตอนนี้คือมีเที่ยวต่างประเทศก็มีดินบล็อกกับ กับยาซีน
ยาซีนยาซีนนี่ yes I go ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ แต่ต้องถามว่าอยู่จังหวัดอะไรก่อน
อ่าอันนี้อันนี้แบบบอกไม่ได้บอกไม่ได้เพราะว่าถ้าบอกว่านราธิวาสก็มีคนหนึ่ง
ก็มีสองคน
สองคนใช่ไหม
ก็มีฟิซานกับดินบล็อกอ่าช่วงนี้ช่วงนี้ฟิซานทีนี้ช่วงนี้ฟิซานเขาทำคลิปต่างประเทศอยู่
ฟิซาดโอ้อันนี้ติดตามจริง นะ
อ่า แต่แต่ชื่นชมฟิซานนะฟิซานเก่งมาก
อ่ะ
ตั้งแต่ดูคลิปฟิซานตั้งแต่แรกเลย
นะ
บอกว่าฟิซานนี่เป็นคนคนเก่งคนหนึ่งเลยนะแบบ
ใช่ใช่
เริ่มแรก ๆ เลยเขาก็เริ่มทำ ทั่วไปอย่างนี้แหละ
ทั่วไปแถวบ้านเราเนาะจนจนวันนี้แบบสามารถไปถ่ายที่ต่างประเทศได้แล้ว
อ่า ใช่
อ่ะ ชอบเที่ยวต่างประเทศคุณสมบัติข้อที่สองนะครับ เที่ยวเที่ยวทั่วไทยอ่ะ
อันนี้ตอบเลยได้ปะ
เดี๋ยวอาจะตอบเลยก็ได้นะถ้าผิดโดนแป้งนะครับ
ได้ได้ได้
อ่า
อย่างนี้บอกว่ามันเกมสนุกแล้ว เพราะว่าน่าจะเดาออกแล้วแหละ
เที่ยวเที่ยวทั่วไทยเนี่ยมีมีใครบ้างครับ
ตอนนี้คือมีดีมบล็อกคนเดียวเพราะว่าดีมบล็อกทำคลิปหนึ่งบาทเที่ยวทั่วไทยอ่ะ
ดิมบล็อกคนเดียวใช่ไหมครับ เที่ยวทั่วไทยใช่ไหม
อันนี้ทุกคลิปเลยทุก อี พี ดูตั้งแต่ ติดตามดีมบล็อกมาคือแบบ
ติดตามทุก อี พี เลยใช่ไหมแล้วอีพี
ทุก อีพี เลย
ไหนที่แบบรู้สึกว่าชอบชอบอ่า
โอ้ยอันที่ตลกที่สุดนะ อี พี ที่เขาลงมาจากที่บางซื่อแล้วก็เดินมาเข้ามาในกรุงเทพนะ นั่นแหละ อี พี นั่นแหละก็คือสนุกนะเดินมาตอนสิบห้ากิโลเลย
อันนั้นผมไม่ได้ดู
อันนี้จริงๆ
จริงๆใช่ไหมได้ติดตามเนาะ
เออ เขาลงสถานีผิดสถานีนะจะลงกรุงเทพอ่ะก็ไปลงที่หัวลำโพงไงแต่ทีนี้เขาเลือกที่จะลงบางซื่อเออแค่นั้นแหละ
อันนี้อันนี้รู้จริงนะครับรู้จริงนะครับแต่อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้อ่า
โอ้แต่ผมมั่นใจนะ
มั่นใจนะ
เออ
อ่ะ คุณสมบัติข้อที่สามนะครับยูทูบเบอร์คนนี้คือใครก็คือ รีวิวอาหาร
โอ้โหอัสสลามุอะลัยกุมครับตอนนี้อยู่ดิฟล็อกนะครับนั่นแหละก็คือเออสนุกนะแต่ดิฟล็อกชอบชอบชอบเหมือนกันที่แบบว่าเขา มีแบบทำคลิปที่ออกมาแบบดีแล้วก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เคยดูป่ะ
เดี๋ยวหลากหลายเลยใช่ไหมคลิปเขาเคยดูเคยดูติดตามเดนบล็อก
ใช่ใช่ใช่ เอ่อดิฟล็อกเคยทำคลิปแบบ เที่ยวต่างประเทศแล้วก็ ไปทั้งแบบหลายสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่แบบ
ใช่ใช่
เราอ่ะไม่เคยได้เรียนประวัติศาสตร์แล้วก็มาเห็นคลิปดิมบล็อกก็คือแบบว่าอ๋อเป็นคลิปที่ดี อืม
คือถ้าถ้าคุณจะตอบแบบนี้แบบผมทาแป้งเลยแล้วกันอ่ะคุณคุณเป็น
อันนี้อันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ตอบนะ
คือคือเฉลยเลยแล้วกัน
แต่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 ผมมั่นใจว่า ถ้าเป็นทั้งรีวิวอาหารสถานที่เที่ยวทางประเทศแล้วก็มี ทั้งแบบ ในไทยก็มีดิมบล็อกคนเดียว
อ่ะ ยอมยอมยอมใช่ใช่
อันนี้คืออันนี้คือผู้แพ้โดนลงโทษใช่ไหม
ก็นะครับ ใช่
อันนี้คือยอมรับในสถานการณ์ลงโทษนะ
อ่าอ่าอันนี้ง่ายไปหรือเปล่าครับ
อันนี้รู้สึกว่าง่ายไป
ง่ายไปใช่ไหม
อันนี้น้ำจิ้มป่ะเนี่ย
น้ำจิ้มโอเคครับ
จิ้มใช่ไหมโอ้ยสนุกอย่างเงี้ยงานนี้ บอกเลย อันนี้คือ แป้งเราจะทาแบบขาวจั๊วะอะไร บอกเลยคนแพ้โดนลงโทษอันนี้คือยอมรับว่า จะเล่นกับใครไม่เล่นเพราะว่าผมมาชอบดูคลิปมากเลยดูคลิป
ของบางดี
อาจจะเป็น ดีมล็อกเพราะว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่ติดตามแล้วก็ดูตลอดทุก อี พี เกือบก็ได้
อ่ะทานเลยทานเลย เอาหล่อๆเลยนะ <laughs> มาเยอะวะ
หนึ่งสองสาม
อือหือ
เต็มเต็มเลย โอ้
หอม โอเค
โห
เพิ่งจะข้อแรกเองนะทุกคน
อู
อย่าพึ่ง
้
ยังมีอีกหลายข้อเลย เดี๋ยวรอดู รอโดนแน่ อ่ะ พร้อมข้อต่อไปได้ยัง
ไปพร้อม
ได้เลยใช่ไหม
ได้ได้
ข้อต่อไปนะครับ ยูทูบเบอร์คนนี้คือใครนะครับ คุณสมบัติข้อแรกนะครับ หนึ่ง ปั่นจักรยาน เอาเอาทั่วสามจังหวัดเนี่ย
เพราะสามจังหวัด
รู้สึกว่าคนนี้ทั่วสามจังหวัดเนี่ย
ถ้าเป็นปั่นจักรยานตอนที่ดูคลิปก่อนๆก็คือจะมีดินมียาซีนอันนี้คือดินบล็อกถูกแล้วใช่ไหมเขาตัดออกไปเลย
ยาซีนใช่ไหม อ่าใช่เข้าข้อแรกเมื่อกี้อ่าเริ่มใหม่
อันนี้คือเริ่มใหม่ อันนี้ อันนี้คือมี
ยูทูบเบอร์คนที่สอง
อ่าคนที่มียาซีน
อ่ายาซีน
เอ่อแล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะที่ทำคลิปปั่นจักรยานเที่ยวสามจังหวัดก็คือมีอับดุลอ่ะ
อับดุล
เออสองคนนั่นแหละ
บังดุลใช่ไหม
บังดุลนะเคยดูดูอยู่แต่ตอนนี้เขาเรียนอินโด
เรียนอินโดแล้ว
เออ
อ่าแล้วใครอีก
เขาทำคลิป
บังดุล แล้วก็ยาซีน
ก็มีแค่นั้นแหละมีสองคนอ่ะแล้วก็นึกภาพไม่ออกนะว่าใครบ้าง
อ่า
อ่าสองคน
นะครับ
ยาซีนกับบังดุลแต่บังดุลเก่งนะภาษาอังกฤษได้
เรารู้สึกว่าข้อนี้เราจะได้เปรียบแล้วนะทุกคน คุณ อ่า คุณสมบัติข้อที่สองของยูทูบเบอร์ครับ แล้วก็คลิปแรกของเขาเนี่ยก็คือคลิปหาหอย
หาหอยใช่ไหม
ใช่
โอ
อ่า อโดแบบคำยาวีแบบชัยโลเก
้
ชัยโลเก อันนี้เคยดูแบบเคยติดตามตอนที่เขาแบบประมาณพันซับเอง คลิปแรกของเขาจะเป็นหาโลเกก็คือหาหอยนะครับ ใน ในแม่น้ำอะไรแบบนี้
ตะกี้บอกว่ายาซีนกับบันดุลแต่ตอนนี้คือมีเพิ่มแล้วก็คือมีกากิยาแลกากิยาแลจะพูดนายอยู่สลับเออหาหอยก็คือกากิยาแล
เออ อ่าอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้
อาจจะเป็นคนไม่ได้เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าคลิปที่ดูคลิปมาก็คือหาหอยก็คือกากิยาแลคนเดียวที่เคยทำคลิปในช่วงโควิด
ใช่เหรอ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ฟีซัสก็หาหอยนี่
ไม่เคยดูอ่ะ
ที่สตูลเขาเออ
เออเออคุณสมบัติข้อที่สาม
ข้อที่สามเลยนะ
เออข้อที่สาม
ข้อที่สามก็คือรีวิวอาหารเหมือนกัน
รีวิวอาหารเออใช่กากิจาแลเลยตอบเลยผมตอบเลยคือกากิจาแลคืออันนี้คือแบบคำตอบที่
ถูกต้อง
ผมบอกเลยผมถ้าเป็นสามจังหวัดอะผมน่าจะรู้จักทุกคนนั่นแหละ
เออ ไม่น่า ไม่น่าไปพลาดเพราะว่าแบบพูดยาวีเลยเมื่อกี้เมื่อกี้พลาดมากเลยที่บอก
อันนี้บอกเลยถ้าเป็นยูทูบเบอร์ที่คนหนึ่ง jadi bagai ni boh โอ้อันนี้คือวลีวลีของกากิจาแลเนี่ย
เอา วลีวลีฮิตของเขาเลยใช่ไหม สดะแบไอ้สดะแบนี่ของของใคร
บะ สดะแบ
เวรุ่งไปไหนใช่ไหมอ่ะใช่เออ
ใช่ใช่ ถ้าของกากิจาแลคือบาเกเรเออคำพูดเยอะเออ
อ๋อ
jadi bagai ni boh เออศัพท์จะเป็นแบบนั้นเลยคือวลีของกากิจาแล
เออ อ่ะอ่ะมาทาแป้งกัน
เหนื่อยครับ
นี่นี่เพิ่งจะสองข้ออะ อาจจะมีข้อที่สามที่ผิดก็ได้ทุกคน เอาน้อยๆก็ได้เดี๋ยวแบบขาวจั๊วะ
เอาเจออีกแล้วเนอะ สงสารเพื่อนจังเลย ไปเล่นกับใครไม่เล่น ผม หาสวยๆแล้วกันนะ เพื่อนผมหล่อไหมครับ มา มาดิ
ตอนนี้ลมหายใจเป็นแบบรู้สึกสดชื่นมากเลย
ตอนนี้
อันนี้เพิ่งจะสองสองข้อคุณอย่าเพิ่งได้ใจสิ
แต่ ไม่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 คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยใส่เสื้อเสื้อเนี่ยเสื้อ
อยาก อยากอยากโดนแป้งใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่อยากโดนเนี่ย
อืม และยูทูบเบอร์คนที่สามคือใครนี่คือคุณสมบัติของเขานะครับ ก็จะเป็นหนึ่งชอบทำอาหารชอบหาปลา มีใครบ้างครับ
ชอบทำอาหารหาปลา
ใช่
หาปลา
อันนี้คุณสสสเกลของเราที่ก็คืออ่าสามจังหวัดนะอย่าอย่าไป
หาหาปลาก็มีคนหนึ่ง ที่เป็น ผัวเมียกันเนี่ย ไม่บอกเลยแต่แต่เขาชอบหาปลาแต่กูแต่แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะแต่ว่าแต่ว่าเขามีมีเมียแล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า มีมีคนหนึ่งใช่ไหม
มีเมียแล้วเขาแต่งแล้ว
รู้ได้ไงว่าจะเป็นคนนั้นอ่ะเพราะว่า
เพราะว่าคลิป
บ้านเราก็ก็มีหลายคนนะที่แบบ ชอบทำอาหารแล้วก็หาปลา เออ
ก็อันนี้อันนี้คือคุณสมบัติข้อแรกใช่ปะ
อืม
อ่าเพราะว่า ผมก็รู้สึกว่าถ้าชอบหาปลาก็น่าจะเป็นคนนี้แหละอ่าอันนี้ข้อแรกไงถ้าข้อสองอาจจะมีเปลี่ยนบ้างแต่แต่แต่ไม่แน่ใจว่าถูกไหมแต่เราต้องดูข้อคุณสมบัติข้อที่สามก่อน
อ่าข้อแรก
อืม
ทำไมข้อที่สามรู้สึกท้อยังไงไม่รู้ทุกคนจริงรู้สึกว่าสิ้นหวังหมดหวัง
แต่
แต่อย่าพึ่ง
แต่แต่บอกเลยแต่ไม่รู้จักชื่อนะแต่ดูแต่ไม่ได้สังเกตว่าชื่ออะไร
อ่าต้องตอบชื่อให้ถูกด้วยนะ
อ่าอย่างนี้ถ้าตอบผิดก็ผิดใช่ไหม เสียเปรียบสิ
ข้อข้อที่สองนะครับ มีภรรยาชื่อคุณศรี
ก็ก็ไม่มีใครเลยแค่นั้นแหละ อันนี้คือนึกนึกชื่อไม่ออกละ
อ่าข้อนี้เขาอาจจะนึกได้แต่ ถ้าแบบ
แต่แต่คลิปเขาเขาแบบเขา ชอบชวนภรรยาไปหาปลา อันนี้ก็คือจุดเด่นเลย
อ่า
อ่าเขาบอก
ดูดูบ่อยติดตามเขาไหม
ดูครับ
ดูดูที่สามนะครับก็จะพูดยาวีพูดยาวีเลย
ใช่ ก็นั่นแหละ คนนี้เลย แล้วแป๊บหนึ่ง เซิร์ฟหาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เป็นเป็นความรู้ที่แบบว่า
อ่ะอันนี้คือเป็นเกมเกมก็คือไม่ไม่มีไม่มีคือจำไม่ได้
อ่าเป็นเกม นับห้านะครับนับห้าแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ตอบเลยนะ
โอ้ย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตอบครับ
ชื่อ จำไม่ได้อ่ะชื่ออะไรอ่ะ
จำไม่ได้มาจำไม่ได้ก็โดนแป้งมา
โอ้ย โอ้ยเฮีย
มา
เนี่ย
เดี๋ยวทาทาหล่อๆเลยนะแบบ โอเคแค่นี้พออันนี้แบบ
อันนี้
อีกหลายข้อไงก็เลยแบบไม่อยากรังแกแขกรับเชิญของเราก็เลยแบบเอาแบบพอพอเป็นประมาณ
แล้ว แล้วแล้วแล้วสรุปเขาชื่ออะไรอะ
ชื่อ Belief Belief Channel
Belief Channel เหรอ
เออชอบทำอาหารกับภรรยาของเขาไปหาปลาอะไรแบบนี้ ขอข้อสุดท้ายได้มั้ยนะ
ข้อสุดท้าย
อันนี้ไม่มีไม่มีในนี้เลย
ไม่มี
รู้สึกว่าแบบ เออ
อันนี้คือความท้าทายเลย
ใช่ท้าทายเลย
เอาเอาแบบถ้าถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดเลยใช่ไหม
ใช่
ได้
อ่า
ได้เลย
คนแรกอ่าคนสุดท้ายเนี่ย นี้ชอบทำคลิปแบบเกี่ยวกับเดินป่า อ่า คุณสมบัติข้อแรกนะครับ
ไม่ใช่ละ
ทำคลิปเกี่ยวกับเดินป่า
ไปทางยากซะละสำหรับข้อที่สองนึกไม่ออก
ข้อที่สองนะครับ
เดินป่าเพราะว่าดูแต่ว่าไม่ได้ติดตามอ่ะ
ไม่ได้ติดตาม
เออแต่ก็ดูผ่านๆแต่
ดูผ่านๆด้วย
เออเพราะน่าจะน่าจะไม่รู้จักนั่นแหละ
ไม่รู้จักด้วย
เอาละ
อ่ะ คือข้อที่สองก็คือชอบทำคลิปเกี่ยวกับบล็อก
เดินป่า
ใช่ บล็อกในที่นี่ก็คือแบบ อาจจะมีคลิปแบบอื่นด้วยที่แบบไม่ได้ทำแค่เดินป่า
นึกไม่ออกข้อที่สาม
นึกไม่ออกข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือชอบทำคลิปเกี่ยวกับแนะนำสมุนไพร
แนะนำสมุนอ่ะผม
อันนี้แสดงว่าไม่ดังใช่ไหม เพราะว่าไม่รู้
ผมผมไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้จริงๆ
ครับ
อยากอยากฟังคำตอบมันมา
ทาก่อนเดี๋ยวค่อยฟัง
อ่าทาก่อน
อันนี้จริงๆนะคือไม่ได้โม้ผมไม่รู้จริงๆครับ
ทาให้หล่อเลย
อืม
อ่ะ นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นช่องUPPAYONGนั่นเอง <laughs> เอาช่องตัวเองมาเลยทุกคน เพราะว่า
อันนี้อันนี้บอกเลยอันนี้จะพีคที่สุดนะ
พี่ยังไง
ผมรู้สึกว่ามันเอาเปรียบอะจริงๆเกมนี้ข้อสุดท้ายคือไม่มีนะครับไม่มีไม่มีในเกมครับคือมาเอาชื่อของช่องตัวเองมาโปรโมทก็คือแบบผิดครับอันนี้อันนี้ผิดเลยบอกตรงๆคือผิดไม่ได้ไม่ได้
นะครับก็อันนี้ก็สนุกสนุกนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมี อี พี สองกันนะครับ ถ้าถ้าใครก็ชอบนะครับเกมแบบนี้ก็
ท่าน
ควรทำยังไง
ท่านท่านถ้าสมมติว่าถ้ามีคนดูอ่ะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คือช่วยแนะนำให้ทำคลิปก็คือแนะนำว่าจะให้ทำอะไรเดี๋ยวเราสองคนจะมาทำ อี พี ต่อไป
ใช่ทำ อี พี ต่อไป
เราเราจะไม่จะไม่เล่นแบบอะไรที่ แรงเกินไปไม่ได้อะไรแบบว่าเล่นนะขำๆ
เดี๋ยวเราเราจะมีการลงโทษที่แบบ
อ่า
advance ขึ้นไป จะมีการแบบ
อ่าจะมี จะมีอาจจะมีประมาณนี้ถ้าใครชอบก็คือช่วยคอมเมนต์นะ
เออ อาจจะมีแบบว่า
ช่วยช่วยคอมเมนต์แล้วก็
เอาเอาขี้วัวขี้ควายมาทาหน้าเลย <chuckles>
อ่าแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ว่าชอบทำอะไรก็อ่าเดี๋ยวเรา
ใช่อยากดู อยากดูคลิปอะไรก็เม้นต์มานั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำ อี พี สอง
ใช่ ครับก็ฝาก
อ่า
ฝากนิดหนึ่ง
เราจะฝากว่าถ้าใครดูช่องนี้อยู่ฝากติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้เพื่อนผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอยากทำคลิปสนุกๆรออยู่นะครับ
ใช่